ค่ะกราบสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องปองปายสู่ขู่สู่คนเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องพรพารวยค่ะพี่น้องค่ะค่ะมื้อนี้ก็เดินทางมาวัดป่าคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องค่ะมาตามเลขวิ่งของหลวงพี่บวชใหม่เนาะค่ะพี่น้องซึ่งผู้มักเมื่อยมักแลนมักออกกำลังกายห้ามพลาดคลิปนี้ค่ะเป็นเลขวิ่งที่แม่นยำเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะสำหรับ เอฟ ซี แฟนช่องเนาะค่ะที่เขามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วนะคะถ้ามักถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะพี่น้องค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องสำหรับท่านผู้ชมที่เขามาใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะเพื่อที่สิบ่พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่อง พรพารวยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะวันนี้ก็สิพาไป ฟังหลวงพี่เว้าสู่ฟังเนาะค่ะเหตุผลที่เพิ่นได้มาบวชอยู่วัดกลางป่าช้าจังซี่เนาะค่ะเป็นไปมาแบบใดเนาะค่ะซึ่งวัยรุ่นอีกท่านหนึ่งที่สู้ชีวิตเนาะค่ะพี่น้องเนาะมาบวชเรียนเนาะค่ะพี่น้องค่ะแอดก็สิไปสัมภาษณ์แล้วก็ไปฟังจากปากเล่าเนาะค่ะว่า เป็นจังใดมาจังใดแน่เนาะค่ะค่อยได้มาใช้ชีวิตในผ้าเหลืองแบบนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะซึ่งเพิ่นก็เป็น พระบวชใหม่ที่ตั้งใจร่ำเรียนเนาะค่ะพี่น้องค่ะบัดนี้เฮาก็ไปฟังเล่าเว้าสู่ฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ หลวงพี่คะนมัสการเจ้าค่ะ
เจริญพรครับโยมแม่พรพารวยครับ
ค่ะมื้อนี้ก็สิมาตามต่อเด้บัดนี้หลวงพี่
ครับ
ค่ะซึ่งงวดที่แล้วก็เลขวิ่งเขาเนาะหลวงพี่ก็เว้าสีหลายๆในจักหน่อยเด้อ
ครับ
คลิปบางหันคนโจมตีแม่พรพารวยว่าโอ้ยเจ้าก็ป๋าเจ้าก็ปล่อยให้หลวงพี่เพิ่นเว้าแหน่เจ้าก็อย่าเว้า
มีแต่แม่เว้าว่าซั่นวะ
แม่นแม่นถึงดราม่าถึง เอฟ ซี ให้หลวงพี่
ลางเทื่อหลวงพี่ก็เว้าบ่ค่อยเก่งเนาะ ก็ <laughs> เป็นหน้าที่แม่แน่นะ
เนาะจักสิเว้าจังไหนเนาะแบบจู่โจมเนาะมอมเนาะ
ครับ ครับ
ค่ะซึ่งเลขวิ่งงวดที่แล้วก็เข้าเต็มๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็กราบขอโทษขออภัยเนาะค่ะ อ่าทางเลขาลืมขึ้นเลขค่ะพี่น้อง <laughs> ค่ะวันนี้ก็งวดนี้ก็สิบ่พลาดค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้ หลายๆคนเนาะอ่าหลวงพี่เนาะว่า อ่า แอดพ่อเนาะซั่นว่าอยากรู้ประวัติหลวงพี่เพิ่นเด้เพิ่นเป็นจังไดค่อยมาได้มาอยู่วัดป่าที่ลำบากค่อนข้างที่สิลำบากเนาะ
อืม
ค่ะเป็นจังไดค่อยได้มาบวชร่ำบวชเรียนอยู่นี่เจ้าค่ะ
แต่กี้ก็บวชเรียนครับ บวชเณรเนาะชั้นมัธยมก็เรียนตั้งแต่มัธยมปีที่หนึ่งฮอดปีที่หกครับ
ค่ะ ค่ะ โอ้ โอ้ให้ว่าบวชเรียนมาตลอดเลย
บวชอยู่ แม่นครับ แล้วบัดนี้
โอ้
ก็เลยสึกออกไปใช้ชีวิตข้างนอกเบิ่งบัดนี้
ค่ะ
พอถึงเวลา ก็อยากสิเรียนต่อเนาะครับก็ได้
ค่ะ
บวชแทนคุณพร้อม
ค่ะ
ได้อายุฮอดแล้วก็กลับมาบวชครับ แล้วก็มีโอกาสไปเรียนต่อครับผม
โอ
ก็เลย้ได้มาอยู่นำเพิ่น
โอ้ ซึ่งตอนนี้ก็อายุก็คือว่าตอบเอ่อบวชตอบคุณบิดามารดาพ่อแม่เฮาเนาะ
แม่นครับ
ค่ะบัดนี้ก็เป็นจั่งใดค่ะทางด้านการร่ำการเรียนมีปัญหาในด้านการค่าใช้จ่ายไปโรงหลอกโรงเรียนบ่
ก็เว้าเรื่องเรียนตอนนี้ เรื่องโอกาสเรียนนี่มีแล้วครับแต่สิ่งที่ยังขาดก็คือทุนค่าเทอมนะครับ
อืม
เอาตรงตรงเนาะ <laughs> ตรงตรงแม่นครับ
โอ้ เออๆค่าค่าเทอมนี่ยังขาดแคลนเนาะหลวงพี่เนาะ
แม่น ยังขาดค่าเทอมแล้วก็ค่าอุปกรณ์นู่นนี่นั่นครับ
โอ้เพราะว่าเรียนมันต้องมีค่าอุปกรณ์ค่าเทอมเนาะ
เป็น
ค่าเดินทางไปเนาะหลวงพี่เนาะเพราะว่าหลวงพี่ก็อยู่วัดป่าก็สิค่อนข้างลำบากเนาะค่ะบัดนี้แม่พรก็ เอฟ ซี หลายท่านว่าเพื่ออยากอ่าได้ซอยหลวงพี่เพิ่นจั่งซี้นะเห็นเพิ่นบวชเรียนแล้วก็ขาดแคลนทางด้านทางพ่อแม่เราก็บ่ค่อยมีปัจจัยเนาะ
ครับ
อ่าก็คือว่าเพิ่นก็หาเช้ากินค่ำเนาะ
ครับ ทางพ่อทางแม่ก็บ่ได้เป็นคนมั่งคนมีครับ ก็
อืม
เว้าเรื่องทุนเรียนเพิ่นก็บ่ค่อยมีให้เราเนาะ เออครับเราก็ต้องหาเอง
โอ้เราก็เลยได้เอ่อไขว่คว้าเองเนาะ
ครับ
คือว่าหาพยายามที่สิปีนไปให้ได้พยายามสิหาความรู้ใส่เจ้าของให้ได้ว่าเถาะไป
ครับผม
อืมก็เลยได้มาบวชเรียนมาเพิ่งผ้าเหลืองเนาะ
แม่นครับ
ค่ะเพิ่งศาสนาเพิ่งผ้าเหลืองเพื่อที่สิได้บวชเรียนก็สิค่าใช้จ่ายมันก็สิน้อยกว่าไปเรียนธรรมดาเนาะลูกเนาะ
ค่าใช้จ่ายมันก็สิน้อยลงครับ
ค่ะอืมแต่ก็ยังขาดแคลนเนาะค่ะจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะเพื่อไปถูกเจ้าภาพใจดีเศรษฐีใจบุญเนาะผู้เพิ่นอยากอุปถากอุปถัมภ์โอ้อีโตนหลวงพี่เด้อยากร่ำอยากเรียนก็ยังขาดอ่าบ่ว่าสิเป็นทางด้านค่าเทอมอุปกรณ์การเรียนเนาะแม่นช่วยผู้ละเล็กผู้ละน้อยก็ถือว่าเราเราได้สนับสนุนผู้ที่เพิ่นตั้งใจเรียนเนาะค่ะพี่น้องเนาะต่อไปอาจสิเป็นมหาเป็นพระครูเนาะมื้อทางหน้าเนาะเพิ่นก็สิ
น้อยลงจากปีนี้ ครับ
ค่อยไต่เต้าไปเนาะ
ก็บ่จำเป็นต้องว่าทานหลายก็ได้ครับ ก็มีน้อยก็ทานน้อยตามกำลังเราเนาะครับผม
อ่ะ ค่ะเอ่อพอได้ซื้อสมุดดินสอไปเรียนเนาะ
ครับ ก็รวมรวมกันมันก็
อืม
สิพอเพียงพอสำหรับการ
อืม
ใช้จ่ายในการเรียนนะครับ
อ่าก็ซึ่งค่ะเราเรียนธรรมดามันก็สิเปลืองเนาะ
ครับ
เพราะว่ามันสิบ่คืออยู่ในผ้าเหลืองผ้าเหลืองนี่ก็สิลดหนึ่ง
ครับ
กินอ่าตอนเช้าก็พอได้ไปบิณฑบาตเนาะแต่ว่าตอนเพลนี่ก็สิอยากขาดแคลนอยู่เดะทางวัดวัดป่าเราเนาะ
ครับผม ครับ เพลก็สิขาดจักหน่อยอยู่
ค่ะเพราะว่าก็มื้อนั้นเห็นมาก็ได้ซื้อบักหุ่งบักแตงมาไว้ตำแต่ว่าก็พระหลายรูปเนาะค่ะพี่น้องเนาะมันก็
ครับผม ครับ อยู่หลายลูก
ฉันบ่ได้โดนมื้อปานใดเนาะค่ะแต่ว่าถ้ามีพอมีปัจจัยเนาะค่ะซื้อบักหุ่งบักเขืออ่าข้าวสารอาหารแห้งบ่ว่าสิเป็นไข่เป็นหยังจั่งซี้มาไว้ถ้าถวายเพลหรือว่าถวายเอ่อเขาฮ้องถวายหยังก็สังฆทานสดเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะถวายสังฆทานสดนี่ก็สิได้ผลทันตาเห็นเลยค่ะพี่น้องค่ะก็คือว่าเราส่งไปถึงผู้ใดผู้นั้นก็สิได้รับเลยจั่งซี้เนาะอันนี้ก็เห็นผลทันตานี่ก็เป็นถวายสังฆทานสดเนาะ
ครับผม
ค่ะคือว่าถถวายให้ได้ฉันได้ หยังเลยจังซี่นะคะพี่น้องคะก็คือสิบุญบุญเร็วกว่าถ้าเฮาถวายสังฆทานแห้งนี่ก็ เฮาก็มาถวายอยู่เพิ่นยาซั่วเพิ่นสิเก็บหัวโตฮ้อนเนาะซั่วเพิ่นสิได้ฉัน
ครับ
แต่ถ้าเฮา ทำบุญซื้อบักฮุ่งบักเขือพริกเขือเกลือปลาร้าหรือว่าข้าวสารอาหารแห้งมาไว้นี่พระคุณเจ้าเพิ่นได้ฉันตอนเพลทุกมื้อเนาะบัดนี้มันก็สิส่งบุญส่งผลให้เฮาเร็วขึ้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
แม่นครับผม
ค่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อค่ะ พี่น้องค่ะเพื่อที่สิไปถึกหูถึกตาเจ้าภาพใจดีเศรษฐีใจบุญเนาะค่ะ เพื่อเพิ่นมาอุปถากอุปถัมภ์บ่ว่าสิทางด้านอ่าถวายอาหารเพลเนาะค่ะพระคุณเจ้าอยู่วัดป่าสาเฮานี่เนาะแล้วก็สิเป็นทางสนับสนุนในด้านการเล่าเรียนของหลวงพี่เพิ่นเนาะค่ะ ซึ่งมีความ อ่ามานะอดทนเนาะค่ะพี่น้องค่ะเพื่อที่สิศึกษาหาความรู้ใส่โตเพิ่นเนาะค่ะวันนี้แม่พรก็สิถามเรื่องทาง แต่พัดงวดก่อนมาหางวดนี่นี่เป็นจังไดแน่เว้ยพ่อนิมิตดีฝันดีหรือว่า
ครับผม
มีหยังแปลกๆเกิดขึ้นบ่
ก็ คันว่ามีบ่ก็มีครับ มี
อืมอืม
พอมีอยู่
ค่ะ
คือสิเป็นภูมิเพิ่นเนาะครับ เพิ่นก็ มาบอกเลยล่ะว่า งวดนี้คันแม่นเลขวิ่งเนาะ งวดนี้เลขวิ่งอ่ะเป็นเลขวิ่ง
ค่ะเลข ค่ะเลขวิ่งแล้วขอเลขวิ่งแล้วค่ะหลวงพี่
เลขวิ่งก็เป็นศูนย์ครับ
ค่ะเป็นศูนย์
ศูนย์ตัวเดียวเลขวิ่งเลย
ค่ะ
ตอนนี้เอาข้อเป็นประกันครับ เอางวดนี้คันแม่นบ่มีว่าซั่นเด้
โอ้ผู้พุ่มนี่
แม่นครับภูมิเพิ่นว่าจั่งซั้น
เออมันมายืนบอกลูกเลยบ่ยืนจังได
ครับ เพิ่นก็ คล้ายๆว่า ย่างเข้าไปถามเพิ่นดื้อๆนี่แหละ <laughs> แม่นครับ
โอ้เห็นเพิ่นยืนอยู่ ค่ะเห็นเพิ่นยืนอยู่
ก็เพิ่นก็อยาก ซอยสร้างซอยเฮ็ดคือกัน ภูมิเพิ่นก็อยากให้สร้างให้เฮ็ดวัดวานะครับ
โอ้แสดงว่าพุ่มก็อยากได้บุญนำ
ครับ ครับ
โอ้สิ
ซอยบุญ
อืมอืม
เพิ่นว่ามาเอาคอประกันเพิ่นว่าบ่ค่ะ
อืม
แม่นครับภูมิก็จนเอาคอประกันละเว้ย
โอ้ โอ้ให้ว่ามั่นใจว่าตั้งแต่งวดหน้านี่ต้องมีศูนย์
<laughs> แม่นครับผม
โอ้กล้าเอาข้อเป็นประกันแต่ว่าเพิ่นตายแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs>
เออแต่ว่าเพิ่นตายแล้วขนาดคนตายเพิ่นยังมายืนยันเนาะหลวงพี่เนาะ
ครับแม่น
โอ้แสดงว่าเพิ่นมั่นใจคักเลยเนาะหลวงพี่
ก็
บ่เพิ่นก็สิอยากได้อานิสงส์นำเฮาบ่เนาะหลวงพี่เนาะ
ครับ เพิ่นก็สิได้กุศลนำล่ะ คันแม่นเราได้ไป ถูกมาแล้วก็มาทำบุญจั่งซี้ก็ เป็นบุญเป็นกุศลได้เทิงเราได้เทิงภูมิเพิ่นล่ะครับ
ค่ะอืม
ก็ เทิงได้สร้างวัดวานำครับ
ค่ะเพราะว่าทางวัดก็กำลังเฮ็ดกำลังสร้างเนาะ
แม่นครับผม
ได้ข่าวว่าหลวงพี่ก็ทันได้มีกุฏิอยู่นำหมู่อยู่
ยังครับ ตอนนี้
อาศัยอาศัยหมุนหมู่อยู่ก่อน
อะ <laughs> อยู่นำหมู่ก่อน
เออ
อยู่กุฏิหมู่อั่นดอกไปหมู่ตอนนี้หมู่อั่น
อืม
เพิ่นไป
เออ
งานทางนอกนะครับผมก็ไป้พักอยู่กุฏิเพิ่น
โอ คันแต่ว่าก็คันยามมาก็แหย่กันอยู่ไปก่อน
ครับก็สิประมาณนั้น
เนาะซ้ำ
<laughs>
<laughs> อ่าซ้ำซ่าได้กุฏิเนาะแต่ว่ากุฏิเพิ่นก็งบบ่หลายค่ะที่อั่นวัดพระอาจารย์เพิ่นนี่เฮ็ดก็สิประมาณ ประมาณกุดหลังละหมื่นได้เนาะอาจารย์เอ้ยหลวงพี่เนาะ
ครับหลังหนึ่ง
ค่ะถ้ารวมเบ็ดเสร็จขึ้นอยู่เลยนี่ก็สิประมาณหมื่นหนึ่งได้เนาะค่ะ พี่น้องค่ะสำหรับกุดน้อยๆเนาะค่ะ
ตก
เบ็ดเสร็จเลยเนาะ
ตกอยู่หมื่นกว่าบาทละครับกุฏิหลังหนึ่งเนาะครับ
อ่าหมื่นกว่าบาทเนาะอืมค่ะ
ก็บ่จำเป็นต้องทานเบิดทีเดียวก็ได้ หรือว่าผู้ใดมีจิตศรัทธาก็อยากทานเบิดหลังหนึ่งผู้เดียวเลยก็ได้คือกันครับ แล้วก็
อืมค่ะ ผู้ผู้อยากติดซอยหอยตามกับผู้ละสิบผู้ละเศร้าก็ได้เนาะ
ครับผม ผู้ละนิดผู้ละหน่อยมันก็หลายครับ รวมกันมาเนาะ
ค่ะ
ก็เป็นบุญเป็นกุศลคือกันครับ
ค่ะ ค่ะ อันนี้สำหรับอ่าวัดที่ขาดแคลนเนาะหลวงพี่เนาะ
แม่นครับผม
ค่ะ เพราะว่าเฮาเฮ็ดแล้วเกิดผลทันทีค่ะ พี่น้องค่ะเฮ็ดบุญแล้วได้ผลทันทีก็คือ พระคุณเจ้าหรือว่าหลวงพี่เนาะค่ะ เพิ่นก็ได้หลบแดดหลบฝนเนาะ
ครับ
มีบ่อนนั่งสมาธิสวดมนต์เนาะ
ครับผม
ค่ะจังใดก็ถือว่าเฮ็ดบุญใหญ่นำกันค่ะ
ได้พักได้อาศัย
พี่น้องค่ะกับอ่าหลวงพี่เพิ่นผู้เพิ่นใฝ่เรียนเนาะค่ะ พี่น้องค่ะแล้วก็มีความมานะอดทนเนาะค่ะ ที่สิสู่ชีวิต ใฝ่ทางเจริญทางนี้เนาะก็ถือว่าสิเจริญทางพระพุทธศาสนาเฮาเนาะ
ครับผม
ค่ะเพื่อได้ร่ำได้เรียนค่ะ
ก็เฮ็ดบุญทางปัญญาก็สิเป็นผู้มีปัญญาครับ ก็สิได้ในทางปัญญาเนาะ
อืม
เป็นผู้เฉลียวฉลาดมีความรู้
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเฮ็ดบุญในทางสร้างก็สิบ่อึดหม้องอยู่หั้นนะครับ
โอ้ค่ะ
เนาะเว้าเรื่องสร้าง ช่วยสร้าง ช่วยเฮ็ด ช่วยสร้าง เราก็สิได้บุญในทางนี้ ไปอยู่ไสก็อยู่ได้บ่ตกทุกข์ได้ยากครับ มีหม้องอยู่หม้องเซา หม้องพึ่งพิงนะครับ
อืม อืม คือจั่งเฮาเฮ็ดบุญโรงครัวนี่เด้เนาะ
ครับผม
ก็สิบ่ได้อดได้อยากบ่ได้หิวได้โหยแม่นบ่หลวงพี่
ครับ
อืมก็สิอิ่มปากอิ่มท้องเนาะก็สิคือว่าไปไสก็บ่ได้หิวได้โหยเนาะ
แม่นครับผม
สำหรับผู้เฮ็ดโรงทานหรือว่าเฮ็ดอ่าถวายสังฆทานสดเด้อค่ะ พี่น้องเด้ออ่าถวายพระคุณเจ้าตอนเพลนี่ถือว่าเฮาซื้อพวกที่ว่ามันจำเป็นที่เพิ่นต้องฉันตอนเพลนี่ค่ะ พี่น้องค่ะก็ถือว่าเอาบุญใหญ่นำกัน
ครับ
ค่ะวันนี้ก็สิการันตีทางเลขวิ่งเฮาเนาะหลวงพี่
ครับผม
กล้าเอาข้อเป็นประกันเนาะหลวงพี่เนาะ
ครับ อ๋อ ขอเป็นประกันเลย งวดนี้มีศูนย์ครับผม
ค่ะ โอ้ สาธุ สาธุก็ขอบคุณหลวงพี่หลาย
ครับ
ๆ ค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางดีๆ มาฝากมาตอน เอฟ ซี แฟนช่องขอบคุณหลวงพี่หลาย ๆ เจ้าค่ะ
ครับ เจริญพรครับ เจริญพรโยมแม่และก็ญาติโยมซุคนนะครับผม
ค่ะ สาธุ